สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อ สายฟ้า เพื่อนๆคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าผมเป็นใครคอยดูนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ตามผมมานะครับ
ท่องทั่วไปในห้วงจักรวาล เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ คือสายฟ้าให้ความสว่างไสวัยให้คุณอนันต์แก่เราทั้งมวลคือพลังจากดิน คือพลังจากน้ำคือพลังจากลม
เออ อะไรกันเนี่ย ว้า เอาอีกแล้ว
ช่วยด้วยผีเหรอ
สวัสดีฉันชื่อสายฟ้าไง ไม่ทำอะไรนายหรอก ทำเป็นกลัวไปได้ โธ่เล่นนะตกใจหมดเลย
ไหน
ฉันกำลังแสดงพลังอำนาจที่ฉันมีอยู่ให้ดูไง นายเชื่อมาทุกอย่างในบ้านของนายฉันชุบชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์เชียวละ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม แอร์เครื่องนี้ ตู้เย็นสำหรับแช่ขนมอร่อยๆ หรือจะเป็นทีวีเครื่องนี้ ล้วนเกิดจากฝีมือของฉันทั้งนั้น ทุกอย่างสะดวกสบาย เยี่ยมไหมล่ะนายว่าเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอ้ดูลุงชาลีสิ
I love you like my dad loves Shelly. I want to live here.
ว้ายอะไรกันเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลย ฝีมือนายละสิ เป็นไงตกใจมากเหรอล้อเล่นนะอ้าวอ้าวจะไปไหนล่ะโกรธฉันเหรอป้าฉันไม่น้อยใจขนาดนั้นหรอกนะและนายจะไปไหนของนายล่ะคอยดูฉันกันแล้วกัน แล้วกลับมาใหม่ล่ะ จ้า เพื่อนๆเห็นความสามารถของผมแล้วใช่ไหมครับ พลังมากมายของผมสามารถให้ความสว่างไสวได้ทั้งเมืองเชียวละ ดูสิ สดใสงดงามมีชีวิตชีวาจริงๆเลย ทุกคนต่างก็มีความสุขและได้รับความสะดวกสบายจากพลังงานไฟฟ้าเหล่านี้ เพื่อนๆอยากรู้ไหมล่ะครับ ว่าพลังเหล่านี้กำเนิดมาจากไหน ถ้าอยากรู้ก็ตามมาเลย ไฟฟ้าที่เพื่อนๆเห็นบางส่วนได้มาจากความร้อน บางส่วนก็ได้มาจากน้ำ บางส่วนได้มาจากพลังงานธรรมชาติ เช่นพลังลม พลังแสงอาทิตย์ และพลังงานความร้อนใต้พิภพ อันดับแรกเราไปรู้จักพลังงานไฟฟ้าพลังน้ำกันก่อนนะครับ พลังงานไฟฟ้าจากน้ำเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อีกชนิดหนึ่งจากลำธารเล็กๆ ต้นกำเนิดของแม่น้ำที่เพื่อนๆเห็น ค่อยๆไหลรวมกันจนกลายเป็นแม่น้ำใหญ่ หืม ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าน้ำธรรมดาที่เราเห็นเมื่อมีจำนวนมาก เราก็สามารถนำมาผลิตไฟฟ้าพลังน้ำได้ นี่ไงล่ะครับโรงไฟฟ้าพลังน้ำหรือเขื่อนที่หลายๆคนรู้จักกันดีนั่นแหละครับ เขื่อนเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใช้กักเก็บน้ำเอาไว้ แล้วค่อยๆปล่อยลงทางท่อที่อยู่ด้านหลังของเขื่อน น้ำจะถูกปล่อยลงตามท่อที่เห็นเรียงรายอยู่นั่นแหละครับ เพื่อเข้าไปผลิตกระแสไฟฟ้า หลังจากนั้นจึงปล่อยลงสู่แม่น้ำตอนล่างของเขื่อน ให้ชาวบ้านได้ใช้สอยกันต่อไป ทีนี้เรามาดูการทำงานของเขื่อนแบบง่ายๆกันดีกว่า นี่คือส่วนอ่างเก็บน้ำ นี่คือตัวเขื่อนที่สร้างเพื่อกักเก็บน้ำทั้งหมดเอาไว้ นี่คือท่อส่งน้ำ นี่คือกังหันน้ำที่ใช้ปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่เหนือขึ้นไป และเมื่อปล่อยน้ำเข้าทางท่อส่งน้ำ น้ำก็จะไหลตรงไปยังกังหันน้ำ เมื่อน้ำไหลเข้ามาจนปะทะตัวกังหันน้ำ กังหันก็จะหมุน แกนที่ต่อเชื่อมไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำการผลิตไฟออกมา เยี่ยมจริงๆ เฮ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำใสๆเลยไปเล่นน้ำกันดีกว่า โอ้โหน้ำมาแล้วเต็มเลยเห็นไหมว้าวลงมาเร็วไปใช้ลงมาเร็วสินั่นแหละลงมาเลยน้ำเย็นจังเลยนะเนี่ยโอ้โห
โอ้ โหตาปลาตัวเบ้อเร่อเลย ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแผ่นดินของเรา อุดมสมบูรณ์โอ้โหมีความสุขจริงๆตั้งแต่มีน้ำมานี่เนาะจริงใช่ไหม ทิดอ๋ำอย่าเดินเร็วนักสิรอฉันด้วยแหม ตั้งแต่น้ำท่าเข้ามานี่ก็ดูกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะใช่นะ
น่าอิจฉาพวกเขาจังเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าน้ำมาให้อะไรแก่เรามากมายเหลือเกิน หลังจากดูพลังจากน้ำและ คราวนี้เราไปดูพลังงานชนิดใหม่กันนะครับ นั่นคือพลังงานความร้อนตามผมมาเลยยาฮู เราไปดูโรงผลิตไฟฟ้าพลังความร้อนที่จังหวัดลำปางกันนะ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนกินเชื้อเพลิงค่อนข้างจุ เชื้อเพลิงที่ใช้มีทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติและถ่านหิน ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือถ่านหินลิกไนท์ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าพลังความร้อนที่พูดถึงยังไงล่ะครับ โรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงชนิดเนี้ยจะสร้างในที่ที่มีถ่านหินเยอะๆ อย่างที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะแห่งเนี้ย เพราะสามารถขนถ่านหินเข้าโรงผลิตได้สะดวกไม่สิ้นเปลือง เห็นไหมครับ จากกองถ่านตรงเนี้ยจะถูกลำเลียงผ่านสายพานไปยังโรงผลิตซึ่งอยู่ไม่ไกลเลย เห็นมานั่นไง ทีนี้เรามาดูการทำงานของโรงไฟฟ้าแบบนี้กันดีกว่านี่ เริ่มจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงก็คือถ่านหินลิกไนท์เผาจนน้ำในหม้อต้มน้ำเดือดเป็นไอ แรงดันของไอน้ำจะไปขับเคลื่อนกังหันให้หมุน แกนของกังหันที่ต่อเชื่อมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเริ่มทำงาน เราก็จะได้ไฟฟ้ามาใช้ทันที ที่นี่เป็นโรงไฟฟ้าที่ผลิตได้ถึงสองแบบในโรงเดียวกัน แบบแรกเรียกว่าโรงไฟฟ้ากังหันแก๊สที่สามารถเดินเครื่องจ่ายไฟฟ้าได้ในเวลาที่รวดเร็ว ที่พิเศษคือไอเสียที่เกิดจากการผลิตสามารถนำไปผลิตไฟฟ้าแบบที่สองได้เรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม โดยนำไอเสียที่มีความร้อนสูงไปต้มน้ำแทนที่จะใช้เชื้อเพลิงอย่างที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะ โรงไฟฟ้าแบบแรกทำงานโดยการจุดระเบิดในห้องอัดอากาศให้อากาศขยายตัวเกิดกำลังไปหมุนกังหันเพื่อให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานแค่นี้เราก็จะมีไฟฟ้าใช้แล้ว ไอเสียที่เกิดขึ้นจะถูกนำไปผลิตในโรงไฟฟ้าแบบที่สองความร้อนจากไอเสียจะทำน้ำกลายเป็นไอน้ำไปหมุนกังหันและผลิตไฟฟ้าออกมาตามลำดับวิเศษไปเลย ไปต่อกันเถอะคราวนี้เราจะไปดูไฟฟ้าดีเซลกัน ถึงแล้ว เจ้าไฟฟ้าระบบเนี้ยได้ชื่อว่าเล็กพริกขี้หนูเพราะมีขนาดเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่โตเทอะทะเหมือนไฟฟ้าระบบอื่นยังสามารถเดินเครื่องได้รวดเร็วเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้คล่องตัว มันทำงานโดยได้รับพลังงานจากเครื่องยนต์ดีเซลไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเท่านั้นก็ได้ไฟฟ้ามาใช้แล้วไม่ยุ่งยากซับซ้อนเจ้าเล็กพริกขี้หนูตัวเนี้ยจึงเหมาะมากในกรณีฉุกเฉินหรือใช้เป็นโรงไฟฟ้าสำรองจ่ายในช่วงที่มีความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงสุด นอกจากพลังจากเครื่องยนต์ดีเซลนี้แล้วยังมีพลังงานอื่นๆอีกเช่นพลังงานจากแสงอาทิตย์ซึ่งแม้จะให้กำลังไม่สูงมากแต่เพื่อนๆอย่าดูถูกเชียวนะ แสงอาทิตย์เป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งที่เรานำมาผลิตไฟฟ้าโดยใช้แผ่นสี่เหลี่ยมที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั่นเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์เอาไว้เราเรียกแผ่นนี้ว่าแผงเซลล์แสงอาทิตย์นี่ไงมาเห็นกันชัดๆเลย ไฟฟ้าที่ได้จากที่สะสมเอาไว้ก็จะแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับเพื่อเข้าสู่ระบบส่งไฟฟ้าต่อไป เพื่อนๆพอจะทราบถึงการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพลังงานลมต่อไป ตามผมมาเลยนะครับ
นี่พาพวกจะได้ไปไหนกันน่ะ
อ้าวพี่เมฆมาถูกจังหวะพอดีเลยช่วยพาเพื่อนๆไปดูไฟฟ้าพลังลมที่จังหวัดภูเก็ตหน่อยสิครับ
อืม ได้เลยขึ้นมาสิ
ขอบคุณมากครับ โอ้โหแถวนี้ลมแรงดีจังแถมอากาศสดชื่นอีกต่างหาก
ก็แน่ละสิแล้วกำลังจะถึงอยู่แล้วนี่เนี่ยนั่นไงนั่นไงกังหันลมไงดูสิ เอาละถึงแล้ว
ขอบคุณมากครับบ๊ายบายแล้วค่อยเจอกันใหม่นะ พลังงานลมคือการใช้กระแสลมไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่ลมต้องแรงหน่อยนะครับจึงจะดีเนื่องจากความไม่แน่นอนของแรงลมที่นี่จึงต้องมีชุดเก็บสะสมพลังงานเป็นตัวช่วยหรืออาจต้องใช้ร่วมกับพลังงานอื่นๆ <laughs> มีข้อจำกัดอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ เอาละครับเราไปดูพลังงานชนิดอื่นกันต่อดีกว่า น้ำพุร้อนแบบนี้เราเรียกว่าพลังงานความร้อนใต้พิภพเราเอาความร้อนจากน้ำพุร้อนเหล่านี้ไปถ่ายเทให้กับสารที่มีคุณสมบัติมีจุดเดือดต่ำสามารถระเหยกลายเป็นไอได้รวดเร็วเพื่อนำไอน้ำไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเหมือนการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังความร้อนอื่นๆเรามาดูแผนผังการจ่ายไฟฟ้ากันเลยดีกว่าโดยเริ่มจากโรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าออกแล้วส่งไปยังสถานีไฟฟ้าแรงสูงเพื่อทำหน้าที่ลดแรงดันไฟฟ้าลงก่อนจะไปยังสถานีไฟฟ้าย่อยซึ่งจะช่วยลดแรงดันลงอีกระดับหนึ่งแล้วส่งผ่านไปยังเมนใหญ่และเมนย่อยเข้าสู่บ้านเรือนตามลำดับแค่นี้ก็เรียบร้อย เพื่อนๆครับหลายประเทศเขาก็มีวิธีการผลิตไฟฟ้าเหมือนๆกับเรานี่แหละแต่มีบางประเทศผลิตไฟฟ้าจากน้ำขึ้นน้ำลงบางประเทศผลิตโดยใช้ขยะแต่ที่ใช้กันมากก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์การทำงานก็คล้ายๆกับโรงไฟฟ้าพลังความร้อนทั่วๆไปแต่ใช้แร่ยูเรเนียมเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกมีใช้กันถึงสี่ร้อยกว่าโรงในสามสิบกว่าประเทศว่ากันว่าไทยเราก็มีแร่ยูเรเนียมอนาคตก็น่าสนเหมือนกันใช่ไหมครับและที่สำคัญเยาวชนอย่างพวกเราก็อาจจะสามารถคิดพลังงานใหม่ๆมาใช้ผลิตไฟฟ้าก็ได้ใครจะไปรู้แต่อ้าวหลับปุ๋ยไปซะละเปิดไฟทิ้งไว้ด้วยอย่างนี้ไม่เอานะครับควรจะปิดซะนี่ นี่ แล้วก็นี่ อืมนี่ด้วย ต้องปิดซะให้หมด เราจะได้มีไฟใช้โดยไม่ขาดแคลนยังไงล่ะครับ กว่าจะมีไฟฟ้ามาใช้ไม่ใช่ง่ายๆเพื่อนๆควรช่วยกันประหยัดด้วยนะครับ
อ่ะอ่ะพี่ พี่พี่อ่าอ่าผมอยากจะช่วยประหยัดไฟเหมือนกันนะครับ
ได้เลย เออเออ อื
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ลากันเลยเพื่อนๆครับ
อะไรกันเนี่ย อ่าสายฟ้าเองเหรอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่ปลุกฉันด้วยล่ะ
ได้เวลาจากกันแล้วนะเวลาเปิดไฟอย่าลืมคิดถึงผมสายฟ้าบ้างนะครับ
อ่ะอะไรกันหวัดดีแล้วเหรอบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมคิดถึงผมนะครับ ปิดไฟก่อนนอนด้วย
ท่องทั่วไปในห้วงจักรวาล เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ คือสายฟ้าให้ความสว่างไสวัยให้คุณอนันต์แก่เราทั้งมวล คือพลังจากดิน คือพลังจากน้ำ คือพลังจากลม เป็นไฟฟ้าให้ไทยทั่วไทย